เรากระดกปลายเท้าเข้าหาลำตัว หายใจเข้าเราวาดแขนทั้งสองข้างขึ้นแนบใบหู แขนตรงนะ พยายามแขนตรงยืดหลังตรงๆ หายใจออกก้มลงเอามือจับปลายเท้าทั้งสองข้าง พยายามนะดึงปลายเท้าเข้าหาหน้าแข้ง แล้วพับลำตัวลงมา ยื่นหลังไปยาวๆ ค้างท่าไว้5ลมหายใจเข้าออก นับ5 4 3 2 1 จากนั้นค่อยๆลุกกลับขึ้นมา เราเอาปลายเท้าขวาวางไว้ชิดต้นขาซ้าย พยายามเปิดเข่าขวาออกทางด้านข้าง นั่งลำตัวตรงมาทางด้านหน้านะ กระดกปลายเท้าซ้ายเข้าหาหน้าแข้ง หายใจเข้าเราวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น ยืดหลังตรงๆ หายใจออกก้มลงเอามือจับไว้ที่ปลายเท้าซ้าย พยายามดึงปลายเท้าซ้ายเข้าหาหน้าแข้ง ก้มลงพับลำตัว ค้างท่านะ 5 ลมหายใจเข้าออกไม่ฝืน นับ 5 4 3 2 1 จากนั้นลุกกลับขึ้นมาตั้งเข่าซ้ายขึ้น เอามือทั้งสองข้างประสานกันที่ฝ่าเท้าซ้าย นั่งยืดหลังตรงๆนะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเราเตะขาซ้ายขึ้นสูง ขอเพียงขาซ้ายเราตึง ค้างท่าตรงนี้ไว้นะ ถ้าใครไปต่อได้เราพยายามดึงขาซ้ายเข้ามาเรื่อยๆ ให้ชิดติดกับหน้าผาก ค้างท่า 5 ลมหายใจเข้าออกนับ 5 4 ไม่กั้นลมหายใจนะ 3 2 1 จากนั้นเราค่อยๆปล่อยขาซ้ายลง แล้วเราตั้งเข่าขวาขึ้น เอาขาขวาข้ามเข่าซ้าย พยายามนั่งยืดลำตัวตรงๆนะ หายใจเข้าเราวาดมือขวาไปหลังสะโพก หายใจออกเราเอาศอกซ้ายขัดเข่าขวา บิดลำตัวมองข้ามไหล่ขวาไปไกลๆ ค้างท่า 5 ลมหายใจเข้าออก เอาศอกซ้ายขัดเข่าขวา
สอบไม่ลง
ค้างท่า 5 ลมหายใจเข้าออกนับ 5 ใครไปต่อได้นะ เอามือซ้าย เอ้ยไม่ใช่ เอาอะไรวะ งงละ
มือซ้าย
มือซ้าย
มือซ้ายจับเข่าซ้าย
ทางที่ขัดอยู่
ใช่
อืม
นี่ไง ขาติดพื้น ไม่กระดกขาช่วย ใครไม่ได้ก็งัดศอกไว้นับ 5 4 3 2 1 จากนั้นเปลี่ยนข้าง สูดลมหายใจเข้าลึกๆนะ หายใจออกช้าๆ เราเอาปลายเท้าซ้ายวางชิดต้นขาขวา เปิดเข่าซ้ายออกทางด้านข้าง กระดกปลายเท้าขวาเข้าหาหน้าแข้ง นั่งลำตัวตรงๆ หายใจเข้าเราวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกก้มลง เอามือไปจับไว้ที่ปลายเท้าขวา ก้มลงไปเลย หายใจเข้าออกไม่กั้นนับ5 4ยืดหลังไปยาวๆ3 2 1จากนั้นลุกกลับขึ้นมาตั้งเข่าขวาขึ้นเอามือประสานกันที่ฝ่าเท้าขวา สูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกเตะขาขวาขึ้นให้ขาตึง โอเคค้างท่า5ลมหายใจเข้าออกนับ5 4แม่เก่งมากดึงขาเข้ามา3 2 1จากนั้นวางขาขวาลง เอาขาซ้ายข้ามเข่าขวามา หายใจเข้าเราวาดแขนซ้ายไปหลังสะโพกหายใจออกเอาศอกขวาขัดเข่าซ้ายบิดลำตัวมองข้างไหล่ซ้ายไปไกลๆหายใจเข้าออกตลอดเวลานับ5 4 3 2 1จากนั้น คลายท่า ขยับขาขึ้นลง คราวนี้นะเราเอา ปลายเท้าซ้ายขึ้นมาวางไว้บนต้นขาขวา แล้วกดเข่าซ้ายให้ติดพื้นให้ได้มากที่สุด กระดกปลายเท้าขวาเข้าหาหน้าแข้งหายใจเข้าวาดแขนขึ้นยืดหลังตรงๆหายใจออกค่อยๆก้มลงเอามือไปจับไว้ที่ปลายเท้าขวา พับลำตัวลงมา โอเคค้างท่านะ5ลมหายใจเข้าออกนับ5จับหน้าแข้ง4 3หายใจเข้าออกแขม่วหน้าท้อง2 1จากนั้นค่อยๆลุกกลับขึ้นมา คราวนี้เราตั้งเข่าขวาขึ้น ไม่ ขาซ้ายวางอยู่บนต้นขาขวาเหมือนเดิม ตั้งเข่าขวาขึ้นมาเอามือประสานกันที่ฝ่าเท้าขวา
จะได้เหรอ
จะได้เหรอ
โทรศัพท์มาใกล้มากเลย
โอเค เก่งหน้าท้องมีสมาธิ สูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่อยๆเตะขาขวาขึ้น
อ๋อ
ค้างท่าไว้นับ5
จับยัง
ค่อยๆ 4
จับยังจับไม่ถึงเลย
3 2
เออ
1
คุณครูคะมังยกไม่ขึ้น
จับยังจับไม่ถึงเลย
เขม่าหน้าท้อง นุ่นเขม่าหน้าท้องยกขึ้นมาอึ๊บอ่ะพี่ช่วย อึ๊บ
เออ
น่ะเห็นป่ะ
ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
แม่เก่งมากเลยอ่ะ
อ่ะ อึ๊บ เตะ
โอ้ตีมเก่งอ่ะ
ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
สูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกอึ๊บ
มากเลยอ่ะ
โอเค เปิดไว้ นุ่นเก่งนะพี่อย่าปล่อยเพราะถ้าพี่ไม่นั่นเราจะไม่เก่งหน้าท้องถามแม่ว่าเป็นยังไง พอมันได้แล้วมันจะค้างอ่ะโอเค
จริงเหรอ
เปลี่ยนข้าง มันดีดกันแต่เมื่อกี้มันยัง
ดูยังไม่ได้
คราวนี้เอาปลายเท้าขวาวางบนต้นขาซ้ายพยายามกดเข่าขวาให้ติดพื้นกระดกปลายเท้าซ้ายเข้าหาหน้าแข้ง นั่งลำตัวตรงๆหายใจเข้าเราวาดแขนขึ้น หายใจออกก้มลงพับลำตัวมือไปจับไว้ที่ปลายเท้า ให้ท้องนะ นวดอยู่บนปลายเท้าเรา หายใจเข้าออกนับ5 4นุ่นทำเลย3 2 1จากนั้นลุกกลับขึ้นมาตั้งเข่าซ้ายขึ้น เอามือจับกันที่ฝ่าเท้าซ้าย เก่งหน้าท้องไว้ สูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกเตะขาขึ้นมา <laughs> แม่เก่ง5 4 2 1 โอเค
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้อ่ะ
balance หน้าท้องท่านี้นะหน้าท้องแข็งแรงมาก
จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวไปฝึกทำที่บ้านไป
จริงอ่ะ มัน